เลือกเผื่อซ่อม หนึ่งชุดถ่ายแล้วฮะ
ไปแล้ว
ชุด เปิดเก๊ะมาหนึ่งสองเปิดเก๊ะมานะครับแล้วโยกซ้ายโยกขวาเก๊ะหลุดแล้วเพราะมันมีเขี้ยวอยู่แค่นี้ จากนั้น ถอดเลย ถ่ายยาวเลยได้พี่หนึ่ง นะ มีน็อตอยู่4ตัว เราไม่ต้องไปเสียร้านแอร์เจาะ ร้านแอร์เจาะนี่มีอย่างน้อยต้องมี600แล้ว รวมค่าแรง ดึงออกมาเลยครับ แค่นี้4ตัว แล้ว แอร์ก่อน เจาะครับเจาะเจาะเจาะนี่ครับมองเห็นต้องเจาะปะ มีรอยมันมีรอยอยู่ที่ช่องนะมันมีรอยอยู่ ไม่ต้องกลัวว่าเจาะไม่ได้ มันเป็นพลาสติกบางๆเจาะได้เลยครับ กรีดเข้าไปอย่างนี้ครับ สุดแล้วครับ เนี่ยเสร็จแล้วครับทีนี้ เราก็เอากองที่เราซื้อมา ใช้เวลาไม่ถึง5 นาทีหรอกแล้วจริงๆแล้วอ่ะ ได้เลือดไปแล้ว1เลือด
ล้วงก่อน
อ๋อล้วงก่อนเช็คก่อนครับมีขยะเปล่า อันนี้ขยะไม่มี ใส่เลยครับปื๊บ ดันเข้าไปนิดนึงดันเข้าไปนิดนึง นี่ครับ นี่มันเป็นหูเกี่ยวแล้วครับข้างๆมันจะมีเขี้ยวอยู่ตรงนี้สองข้าง หูนี่เกี่ยวเข้าไป นะฮะ เข้าล็อก เนี่ยเข้าแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับแค่นี้แหละเสร็จแล้ว เราก็ประกอบกับ test แอร์ test แอร์ แอร์ออกปกติเย็น อ้าวไอ้นี่มั้งที่หายเดี๋ยวเมื่อกี้ผมวางไว้ไหนวะ
ขนุน
นะ ระวังให้ดีนะครับไอ้ตัวนี้เวลาถอดระวังมันจะกระเด็นหายนี่ผมไปซื้อมาแล้ว10 บาทใส่เข้าไป นี่ตัวนึง
มันคาอยู่
ออกมาใส่ ข้างนอกเลยครับ ออกมาใส่ข้างนอกอย่างนี้นี่ แล้วเราก็เสียบเข้าไปในรูเบอร์มัน ตกไปครับเข้าแล้วเสร็จแล้วครับ กรอบ น็อต4ตัว ทีนี้ อีซูซุ All New เราก็มีกรองอากาศแอร์แล้ว นี่นะครับดูนะครับเขี้ยวนี้ ใส่ให้อย่างนี้ใส่อย่างนี้ เข้าไปครับนี่เข้าแล้วแล้วก็ตบเข้าไปเลยจบข่าวครับเสร็จ เรียบร้อยนี่ขาแว่นใคร จบข่าวบ๊ายบาย